คักสูบนี่
โลขายโลเท่าไหร่ เออ เออนี่ป้านิ่งเนี่ย เนาะ เอาทำทำ
เร็วเร็วเออเออเออ
เอ็มใหญ่หน่อยเอาบัวแต่ว่ามันเห็นมันเห็นมันทำทำ แล้วเราถามโลโลเนาะ
มา เอาขึ้นทางไหนนั่น มาเลยยางมาเลย หินหลายพูด
นี่ละป้าพี่น้องเอ้ยสูตรสี่มือ สูตรสี่มือสี่ขึ้นนี่ละนี่ละ เอ้ยหนักหนักหนัก มาเด้อมาเด้อ หนักหนัก หนักหนักหนัก บกแล้วบกแล้ว โอ้
มาขึ้นมาเลยแบกขึ้นมาเลยไปปั้นนี่ล่ะ
โอ้
จะมานี่แล้วก็แบก
มาแล้วมาแล้ว บิ๊กบิ๊ก เนี่ยครับพ่อบึก
เออป่างมัน
เอากิโลมาสาม
อืมกิโลอยู่ในหลังรถขึ้น เออ
กิโล
ถึงบ่หน่อยก็ต้องมาปล่อยเออหันมาทางนี้นะเพื่อน
เหมือนปลาฉลาม
เออ <laughs> ไปจะละ
ถ้าจะล้ามที่มันว่า
เอา
พ่อมันก็บ่นั่นว่ะ โอ้
ยี่สิบกว่านั่นยี่ห้าโล ไปไป เอาสามมัน เอามึง
บ่ถึงยังวะ
สิบสี่
สิบสี่โล
ฮะ
ตัวนี้ก็สิบสองสิบโล นี่อุ้มไปสั่งเอาสิ
ใช่ไงบ้างล่ะ
ได้อุ้มไปเบิ่งสิเอาท้ายให้
ยังไว้ถ้า ตะลุ่นเอาไปแช่เย็นไว้
เอาตัวใหญ่นี่
ตัวไหน
เอาเบิด
นี่ เออ
ผมเดี๋ยวใส่เย็นเบิดบ่
เออ
เอา บ่ถึงสิบซ้ำหกโล
โล แล้วแม่ เต้นเขาก็สิซื้ออยู่กันน้ำขังก็เป็นยังขังบ่ได้
อืม
ฮะ
หกโล
เอาแช่ก็เป็นยังเชื่อบ่ได้
หกโล
แต่เดี๋ยวรุ่นละเสียเอาตัวนี้เท่าไหร่
หกโลกว่า
หกโลบ่ หกโลเอาล่างล่างน้ำออกไปแช่เย็นให้เรา
อืม เออ เรียบร้อย
มันเป็นลูกหน่อย
เขาสิซื้อบ่ไหว คนสิซื้อมันก็เอาขึ้นไว้เลย มาเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเข่ง
น้ำมัน
ไปเข่งหิวเอา
อันนี้เอาไปปล่อยลงกระซัง
ไปเข่งหิวเอาบ่
เอาไปเอาไปสั่งก่อนพุ่น
สิบสี่โล
ยามอยู่นี่ว่ามันอีหยังคือนกกับบ่มี เอ้ย
เนี่ย
ถ่ายเอาเนาะ ถ่ายภาพใกล้ๆพูดกันมึง ตันตันตัน
กัดอยู่ โอ้โห แจ็คโลหา
ฮัลโหล เป็น
ปลาไก่
ปากกายพญานาค ไทยนะ ตันตันตัน ดูแต่ตันตันแต่ มันเดินมากินปลาเด้อ
ลอยไปในมันบ่ได้บ่ปล่อยน้ำลอยไปน้ำ
ได้สิ อ่ะ
ตายถิ่มพอดี อืม
ให้ดูเด้อ
เอา
ตุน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  อย่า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 
เป็นลม
เป็นลมเป็นลมเป็นลม
อืมเป็นลมก่อนอีก
โบเป็นลมไหนสู่เขาสิ แทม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  แทมแทมแทม โอเค